นี่แผนมันคือให้ดมไปเล่นแล้วหลีลงไปเล่น โอ้ใช้ได้อยู่ อ๋อมีดมอีกมีคนบวชอีกคนเหรอ เฮ้ย ดูไว้ดูไว้
ขู่ก่อน
ดูไว้ก่อน มันติดนิสัยอุ้ยมันเล่นง่ายๆไม่ได้
ให้ลูกเดียวนะ
โดมมาโดมมา โดมมา อาทิตย์เหรอ ไม่ธรรมดาเว้ยไม่ธรรมดา เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ย้อนมันจะไปตัดฝีออกทีอ่ะ อุ้ยมันติดเชื้อได้นะ มันลามไปเป็นพุทธนะ เออ มันย้ายตำแหน่งได้นะอุ้ยฝีอ่ะ เหมือนคนสมัยก่อนที่ไม่มีความรู้เมื่อแบบสองร้อยปีอย่างเงี้ยถ้าติดฝีที่เท้าเงี้ยมันก็ขึ้นมาเข่าอ่ะ มันติดในกระแสเลือดได้ มันไม่ระวังเหรอหรือไง เออทำไมมันประมาทจัง ดีพี่ชานดี ดีแล้วพี่ชาน ดีแล้วพี่ชาน พี่ชานไปดิพี่ชาน หน้าหน้าหน้า เอก
กลางเอ็กกลางคนกลางคน
ทำบอลเอกทำบอล
กลางกลาง
ทำไงเก็บบอลทำไง ฮัลโหล
เอกเอก
ลงมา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 
กลางไว้พี่ชานกลางไว้
ไปไปไปเลยไปเลย
จับรถจับรถ ดีบังโยดดี ดีกลางออกกลางออกมากลางออกดี
เฮ้ยนะทุกคนมายืนแห่งเดียว
เบา
ไปสักที่
ได้อยู่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หาที่หาที่คนหาไหม
แก้ไม่ได้อุ้ย
บอกเยอะๆอย่างบอกเยอะ
ดี
เจอเต็มมา
ช่องว่างช่องว่างดี
เองเลยเองเลย
มามามา
ลูกซ้อมวิชาลูกซ้อม เฮ้ยเตะมุมมา
ไม่ถูกไม่ถูก
ฮะ อ๋อโอเค
ได้จัง
กลางไว้เอกกลางไว้
ลงลงมึง
พอวิชาญพอ ดีวิชาญดี
อาลามาตั้งใจเลยไม่ตั้งใจเลย
ไอ้วิชาญน่ะ
ได้ได้ไปได้ไป
กลาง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  จิ้มมาจิ้มมาจิ้มมา
ได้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  ไม่ไม่ไม่
สวนเลยกลางกลางกลาง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เข้มข้นแอนเข้มข้น แอนนั่งดี เดี๋ยวก็เมื่อยก่อน สวย สวยสวย สองคนนี้ของพิชาน่ะ ดี เฮ้ยลูกสูตรด้วยเฮ้ย
มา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  จับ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  จังจัง จังเบาจังกันเบา เราไปเจ้า ให้เลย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 
ดีได้เลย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 
เฮ้ย
ไม่ใจเย็นใจเย็น
มามามา ครับเอาครับเออเจ๊
โดนโดนนั่นโดนโดนโอ้โห ไอ้เปล่าใจเย็นอุ้ยเอ้ย นี่มันล็อกหลบหนึ่งมันจะเบรกส่งให้เพื่อน พอล็อกหลบหนึ่งมันจะไปต่อ เล่นแล้วมันหมดแรงมันเล่นระยะยาวไม่ได้
ไป
เก่ง
หยุด ลงมาดู บ้ามาที่บ้างมาเลยเตะมาเตะมา
เบาเบา
ลันตีไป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  ได้ได้ได้
เบาเบา
หายใจก่อนอุ้ย สั่งไม่ได้หายใจก่อน หายใจก็เหนื่อยแล้วอุ้ย
เดินมาเลยเดินมาเลยโยกเดินมาเลย
นั่นเลยวะ
ไปไกลแล้วนู่น
มีปัญหาอุ้ย หลิม สงสัยจะเร็วกว่าที่คาดแล้วหลิม มันไปเล่นฝืนตัวเองเกินไปเปล่าอ่ะอุ้ย เออผ่อนบ้าง
ล้างหยับร้อยล้างหยับร้อย
เฮ้ย ได้ดีแล้วดีแล้ว บ่าวใจเย็นๆบ่าวใจเย็น control เกมบ่าวไม่ต้องเร่ง เลือดเดือด มาลงสนาม หลิมครึ่งหลังไม่รอดหลิม หลิมหลิมได้ไหม โอเคปะ
ชุดตายชุดไอ้ชุดไอ้ชุด ง่ายๆไปง่ายๆไป
ยิงด้วยดิ
ช่วยเลยช่วยเลย ไปไปไป มันไปจังมีจังมีจังมีหายไปเลยไปเลย
ไปไปไปเรารถมาเลยไง เฮ้ยทำไมมันระเวงอย่างนี้วะ
อย่างรับตั้งครับอย่างรับ เฮ้ยตั้งมา
ได้ได้ไป มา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  มา ไปไปไป ตัวที่ตัวที่เลยเลย
ช่วยช่วยช่วย
น้ำมันน้ำมัน
กลับพิชาญกลับ กลางไว้พิชาญกลางไว้ เฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นไป
เออดี
เข้าเข้า
มุม
เข้าบอลพวด
พี่
เวรกรรม อุ้ย ต้องหยุดเล่นก่อนไหม
นี่ อีกอันหนึ่งใช้ได้ไหม อันนี้
ตายอุ้ยทำไมไม่เคลียร์ก่อนวะ กำลังมันเลยพี่รักกำลังเซฟมันเลย